เพชรนะครับโอเคก็นะครับเดี๋ยวเราจะกดรับไปเลยนะครับนี่นะเจ็ดร้อยเพชรนะครับผมทั้งหมดนะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับปั๊บว้าว
Mumgame-Shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-Shop
เอาละครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่ม เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด One Punch Man นะครับผมก็วันนี้นะครับก็ได้เพชรมาจาก GM นะครับทั้งหมด สองพันสี่ร้อย เพชรนะครับโอเคก็นะครับเดี๋ยวเราจะกดรับไปเลยนะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวเรานะครับจะทำการเอาเพชรที่ได้จาก GM นะครับผมมาสุ่มกิจกรรม เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับของตรงนี้นะ One Punch Man นั่นเองครับผมนะซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าจะเริ่มสุ่มจากทีละหนึ่งหรือทีละร้อยดีแต่ผมคิดว่าถ้าทีละร้อยอาจจะคุ้มกว่าไหมแต่ว่าวันนี้ผมจะลองสุ่มสลับกันไปนะแล้วกันนะครับผมตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอยู่แล้วหนึ่งอันนะกำปั้นนะครับผมตอนนี้นะอ่ะโอเคตอนนี้ผมจะลองสุ่มหนึ่งครั้งก่อนแล้วกันนะครับให้รับชมเนาะโอเคเริ่มกันเลยนะครับผมปึ๊บอ่ะโหเกลือเลยครับผมอันแรกก็ได้เกลือเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทีละห้าครั้งนะครับใช้แค่ร้อยเพชรผมคิดว่าทีละห้าครั้งเนี่ยคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับผมโอเคกดไปเลยเกลือครับผมแล้วเราก็จะลองทีละหนึ่งครั้งนะสลับกันไปนะครับผมไม่ต้องแสดงอีกเนาะปึ๊บได้ เอ เค นะเกลือนะกล่องสุ่มนะครับอ่ะห้าครั้งนะครับผมโอ้โหเกลือเหมือนกันนะเนี่ยนะครับหนึ่งครั้งครับผมเกลือครับอ่ะห้าครั้งเอาค้างครับผมกดไม่โดนหรอเฮ้ยทำไมเกลือจังอ่ะตอนนี้นะครับหมดไปก็ประมาณเกือบสี่ร้อยเพชรนะครับผมแต่ว่ายังเกลืออยู่เลยนะครับผมปะหนึ่งครั้งเกลือนะครับห้าครั้งเฮ้ยเดี๋ยวผมคิดว่ามันอาจจะเกลือก็ได้นะดูจากทรงแล้วนะครับหนึ่งครั้งอือหืออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอาจจะเป็นแค่บางรหัสนะที่มันได้ง่ายนะครับปึ๊บโอ้โหได้มาแล้วผมเพิ่งได้แค่สองอันนะครับส่วนมากเนี่ยที่ผมเล่นกิจกรรมพวกนี้มานะผมเล่นมาบ่อยมากแล้วนะซึ่งเมื่อก่อนผมเคยรีวิวแบบว่าโหบอกเลยว่าช่วงนั้นอะรีวิวให้ทุกคนดูนะครับผมเติมเวลา สามพัน ได้เลยนะคืออันพวกนี้มันออกไม่ยากหรอกแต่อันที่ออกยากที่สุดคือตัวนี้ <laughs> แล้วเราถอนตัวไม่ได้เพราะว่าอันรางวัลสูงสุดเนี่ยเราต้องการที่จะได้นะเราถอนตัวไม่ได้เราต้องหาเงินเติมเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้นะครับผมก็จะมีไม่กี่รหัสเท่านั้นที่มันจะออกง่ายนะแต่นอกนั้นนะครับออกยากหมดเลยนะครับสำหรับรางวัลอันสุดท้ายนะที่ผมเคยเล่นมานะโอเคไปกันต่อครับผมนะเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วเอ่ยอ่ะไปหนึ่งครั้งครับผมปึ๊บผมได้กล่องสุ่มเสื้อนะครับผมโอเคยังเกลือนะครับรอบนี้นะครับเพิ่งได้มาแค่สองเนาะอ้าวกดครั้งเดียวออกครับผมเห็นไหมบอกแล้วนะครับคืออ่าบางทีนะคือการสุ่มเนี่ยมัน โอกาสออกนะครับผมคิดว่ามันมันไม่เกี่ยวที่ว่าเราใช้ห้าครั้งเนาะแต่ห้าครั้งมันถูกลงแค่นั้นเองนะครับผมโอเคปะปึ๊บ เกลือนะครับผมหนึ่งครั้งถ้าหนึ่งครั้งออกอีกนี่สงสัยจะมีคนไปสุ่มตามผมหนึ่งครั้งนะตรงนี้มีตรงกระเป๋านะเราสามารถนะครับนำของมาแลกได้นะ ของในกระเป๋านะครับมาแลกนะครับผมนี่นะก็คือเราสามารถเลือกนะครับแล้วก็นำมาแลกได้เนาะย่อยสลายนะครับอ้าวโอ้โหอย่างเกลือครับผม มีอีกไหมตรงนี้นะครับเลือกทั้งหมดนะครับสามารถสุ่มได้อีกปึ๊บ ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม โอเคลองอีกทีครับผมปั๊บได้ไหม โอเคได้สองครับผมนะอ่ะเราจะไม่เอาของรางวัลในนี้นะครับผมเราจะไปหนึ่งครั้งก่อนเราไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้สลับกันหรือเปล่านะครับผมเริ่มจะมั่วแล้วนะโอ้โหเหลือ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะครับผมยังไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห เกินไปนะครับบางทีนะครับผม อ่ะห้า โอ้โหห้าครั้งก็เกลือครับผมตอนนี้นะเหลือ หนึ่งพัน กว่าเพชรผมคิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วนะ ห้าครั้งครับผมเอามาครับผมโอ้โหเหลือครั้งเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็ใช้ไปประมาณพันกว่าเพชรแล้วนะครับผมก็ อาจจะออกก็ได้เป็นไปได้นะตอนนี้ก็กดรับได้แล้วนะอ่าบัตรเป็นชื่อนะครับผมหินแปลงร่างนะครับท่าทางบัลเล่นะครับผมเดอะสวอนนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะใช้ของที่เราได้มาพวกนี้เราน่าจะมีหมดแล้วนะครับจะใช้มาแลกเลยนะครับผมนี่เผื่อได้นะครับอ่าใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับผมวิธีสุ่มให้คุ้มนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือวิธีการใช้ให้คุ้มนะครับปุ๊บมันจะลดราคาลดลดอ่าเพชรเราไปอีกนะครับผมโอเคเราจะเริ่มที่หนึ่งครั้งปั๊บ ห้าครั้งเอาเร็ว เฮ้ย yes ออกง่ายว่ะกิจกรรมนี้นะครับใช้ประมาณ หนึ่งพัน กว่าเพชรนะครับน่าจะประมาณอันเก่าด้วยน่าจะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับผมนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรเนาะนะครับผมเพราะว่าเอ่อตอนนี้แฟนผมอยู่ข้างๆไงเขาสุ่มไปนะครับผมก็บอกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับผมทั้งหมดนะประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับปั๊บว้าวสุดยอดไปเลยนะครับได้มาแล้วอ่ะโอเคนะครับผมก็ราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับที่ได้มารอบนี้ถือว่าออกง่ายนะกิจกรรมที่ผมเล่นมาเนี่ยส่วนมากมันอันสุดท้ายเนี่ยจะออกยากนะครับแต่ว่าถือว่ารหัสนี้เป็นรหัสที่ดวงดีเหมือนกันนะที่มันออกง่ายนะครับผมโอเคหรือว่าเดี๋ยวนี้มันอาจจะออกง่ายแล้วก็ได้นะเพราะว่าอ่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ตัวนี้มันก็แต่ถามว่าดีไหมนะครับถามว่าดีไหมผมว่ามันดีนะ มันดีเพราะอะไรมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เหตุผลที่มันดีนะครับก็คือมันบวก damage นะครับแล้วก็บวกความเร็ว reload ซึ่งอ่าลูกซองเนี่ยลูกซองควงเนี่ยบวก อ่าเขาเรียกว่าความเร็ว reload อ่ะดีมากนะครับเพราะว่ามันจะสามารถ remag ได้ไวนะครับแล้วลูกซองควงมันเป็นปืนที่ยิงแรงมากนะครับผมอ่าบางทีถ้าไม่มีเกราะนะอยู่ใกล้ๆนะโดนตัวเต็มๆก็นัดเดียวนะครับแต่ถ้ามีเกราะสองนะครับเกราะหนึ่งเกราะสองเนี่ยนะครับสองนัดตายนะครับผมสองนัดเต็มๆตายนะโอเคแล้วก็ถ้าเกราะสามเนี่ยนะครับเออสองนัดก็ตายเหมือนกันนะแต่ว่าต้องระยะใกล้ๆนะครับประชิดนะแต่ถ้าอยู่ระยะกลางๆนะครับผมระยะกลางๆหน่อยนะครับจะยิงประมาณสามนัดนะครับโอเคเนาะแต่ถ้าเกราะสี่นะครับผมเกราะสี่ระยะใกล้ประชิดนะครับก็ยิงที่สามนัดขึ้นไปนะครับผมสำหรับอ่าพวกซองควงเนาะนะครับอ่าแต่ว่า ตัวนี้นะครับบวก damage ขึ้นมาอาจจะยิงอ่าแค่สองนัดก็เป็นไปได้นะถ้าเป็นเกราะสี่นะครับผมอาจจะช่วยได้นะแล้วก็เปลี่ยนแม็กไวถ้าเรายิงพลาดนะครับเราก็เปลี่ยนแม็กไวมากนะครับถึงสองเลยนะก็จะทำให้เรานะครับมีโอกาสยิงต่อเนื่องได้อีกนะครับผมอ่าเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะสำหรับ ซองควงตัวนี้เนาะนะครับผมผมว่ามันถือว่าโอเคเลยแหละนะครับผมอ่าแล้วบางคนอาจจะชอบแบบเป็นซองม่วงนะครับซองม่วงก็ดีนะอันนั้นมันจะลั่นไวแต่ตัวนี้จะเป็น damage นะครับเหมาะที่จะเล่น หนึ่งหนึ่ง นะตัวนี้เหมาะเล่น หนึ่งหนึ่ง นะครับเพราะว่าเอ่อ หนึ่งหนึ่ง มันยิงกดสองนัดไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ซองม่วงมันต้องกดสองนัดนะครับซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าเหมาะนะครับที่จะเล่น หนึ่งหนึ่ง เนาะถือว่าโอเคเลยหรือว่าเล่นแรงเล่นอะไรก็โอเคหมดแหละนะครับผมแต่ตัวลั่นไวเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับมามันก็ข้อดีข้อเสียต่างกันนะแต่ว่ามันเอาไปใช้ หนึ่งหนึ่ง อ่ะมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับสำหรับตัวเอ่อ ลั่นไวนะครับผมโอเคสำหรับตัวนี้ผมว่าโอเคเลยแหละนะครับผมโอเคสำหรับน้องๆนะอยากได้จะที่อยากจะได้เพชรนะครับไปสุ่มแบบฟรีๆเนี่ยนะครับผมเอาแบบนี้ดีกว่านะครับผมขอที่ หนึ่งหมื่น ไลค์นะช่วยกันกดไลค์ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น วิวนะช่วยกดไลค์แล้วกันเมื่อกี้ผมใช้ไป หนึ่งพัน กว่าเพชรใช่ไหม เอ่อ หนึ่งพัน กว่าเพชรนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรเนี่ยเอ่อผมตีว่าผมแจก หนึ่งพัน เพชรละกันนะครับผมจะเป็นเงินมูลค่าสามร้อยบาทถ้าถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ต้องถึงนะไม่ถึงไม่แจกนะครับถ้าเลยอาทิตย์นึงเราไม่แจกนะ ถ้าถึง หนึ่งหมื่น ไลค์นะครับผมผมจะแจกรางวัลละสามร้อยบาทนะครับ สองหมื่น ไลค์เอาไปเลยครับผมนะสองรางวัลนะครับผม สามหมื่น ไลค์สามรางวัลก็คือหมื่นละหนึ่งรางวัลนะครับผมโอเคเนาะก็ถ้าไม่ถึงจะไม่แจกนะครับผมโอเคต้องถึงเท่านั้นนะครับอ่าก็จะได้ตังได้เพชรเนี่ยไปสุ่มนะครับผมแบบฟรีๆเนาะโอเคแล้วก็นะครับสำหรับตรงนี้เป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับให้เรานะครับไปเก็บอ่าเห็นน้องๆบอกว่าเก็บในแผนที่ได้แต่ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะอ่านี่คือมันจะ drop ในแผนที่นะครับผมแล้วก็ทำภารกิจวันละสี่ชิ้นนะครับผมอ่าเพื่อรับวันละสี่ชิ้นนะครับเพื่อนำมากดตรงนี้นะครับผมกดตรงนี้ก็คือจะเป็นการสุ่มของรางวัลทั้งหมดในนี้นะครับมีของถาวรด้วยนะครับมีทั้งแบบเช่าและถาวรชุดผู้หญิงแบบนี้ถาวรนะครับแล้วก็มีกระเป๋ามีร่มนะครับแล้วก็มีของต่างๆเนาะแบบนี้นะครับแล้วก็เอ่อนี่นะครับก็ตามนี้เลยรูปพื้นหลังอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็วันที่ยี่สิบสามนะครับต้องเข้ามาวันที่ยี่สิบสามนะถ้าเลยวันที่ยี่สิบสามอาจจะรับไม่ได้นะครับก็คือ เอ่อกลับมาตอนวันที่อ่ายี่สิบสามเนาะก็คือเดือนหนึ่งวันที่ยี่สิบสามนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามารับนะครับเป็น Airbot นะครับถ้าเราไม่กดเข้ามาอาจจะไม่ได้รับนะครับถ้าเลยวันที่ยี่สิบสามไปแล้วนะครับผมโอเคเนาะโอเคก็กิจกรรมนะครับก็มีประมาณนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับผมก็ เอ่อมีอะไรอีกไหมสำหรับกิจกรรมนะครับผม กิจกรรมตัวนี้สำหรับตัวนี้ผมก็ไม่เอาดีกว่าครับตัวเก่าๆมันใช้ได้ดีอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราชอบไม่ชอบนะครับผมอ่าถ้าเราชอบก็เอาตัวนี้นี่ก็ยังหมุนไม่ครบเลยนะจะลองหมุนสักนิดนึงก็ดีเหมือนกันนะ เอาซะดีไหมเอาซะดีไหมเออไม่เอาดีกว่านะเพราะเรามันไม่มีประโยชน์อยู่แล้วนะเออ <laughs> มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเรามากมายเนาะโอเคไม่เอาดีกว่าเอาแค่นี้ก็พอแล้วเนาะโอเคครับก็ขอบคุณมากๆครับที่รับชมคลิปคลิปจนจบเลยนะครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย